สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวเก็บเงินมาหกเดือนแต่กลับไม่ได้ใช้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าป๋อมแปมผ้าไหมสุรินทร์ที่ได้มีการหยอดธนบัตรลงในกระปุกออมสินรูปหมูตัวใหญ่พอทุบกระปุกเจอธนบัตรขึ้นราเพราะกระปุกมีความชื้นโดยผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความว่าหยอดประมาณหกเดือนได้ตอนแรกตั้งใจว่าเต็มก่อนค่อยทุบวันนี้ตัดสินใจทุบจะเอาเงินไปฝากธนาคารเห็นสภาพเงินคือแบบเศร้าเลยหลังจากนั้นผู้โพสต์ได้มีการอัปเดตเหตุการณ์เพิ่มเติมว่าสวัสดีค่ะทุกคนจากโพสต์เมื่อเช้าได้ทุบกระปุกออมสินแล้วเงินขึ้นราหลายคนสอบถามมาว่าแลกได้ไหมแลกได้นะคะในกรณีนี้ป๋อมขอยกเป็นเคสตัวอย่างป๋อมเอาเงินไปแลกที่ธนาคารออมสินเจ้าหน้าที่จะให้เราเขียนใบยื่นคำขอแลกธนบัตรสิ่งที่ต้องใช้มีบัตรประชาชนและสมุดบัญชีธนาคารค่ะทางธนาคารจะทำเรื่องส่งแบงก์ชาติให้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะต้องรอทางธนาคารโอนเข้าบัญชีอาจจะใช้เวลาพอสมควรค่ะทางผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารบอกว่าน่าจะได้ครบทุกบาทค่ะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นจ้าหลังจากที่เรื่องราวนี้มีการเผยแพร่ออกไปได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ต่อเรื่องราวเพื่อเอาไว้เป็นอุทาหรณ์จำนวนมากโดยต่างบอกว่าโชคดีที่ธนาคารรับแลกคืนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ